คืนสุดท้ายใน ยู เอส เอ ยู เอส เอ ยู เอส เอ
ได้เวลามารับคัสตาร์ดกลับบ้านหลังจากที่เอาเข้าอู่ไปยกเครื่องใหม่สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายในอเมริกาก่อนจะข้ามชายแดนไปแคนาดา จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะ
ว้าว
ว้า ว
I was saying just the other day, your van, for some reason, I'm not sure why, it's about the most perfect shifting.
คัสตาร์ดไม่เหมือนเดิมอ่ะ เสียใจจริงๆนะ เสียใจ
แบบว่าเสียงแตกหนุ่ม
นี่มันไม่มีเสียงเลยอ่ะ มันไม่ใช่คัสตาร์ดอ่ะ เสียงแตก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 ของเราอยู่ไหนนะ
เสียงรถอีแตนน่ะ
โอ้ เขามาแคมป์กันอย่างนี้เลย จริงจังมากเลย อันนี้คือนอนฟรีๆนะเนี่ย
ถนนของเหมือนกรมป่าไม้อ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเขาปล่อยให้คนแบบว่าเออมาจอดได้แต่แค่อย่าจอดขวางถนน คือแคมป์ไหนก็ได้ฟรี ตัดออฟโรดครั้งแรก จะรอดไหม
เอื้อ
มันจะมีไม้เนี่ยเขาต้องเขาต้องถอยมาหน่อย
ฉันมองไม่เห็นเหมือนกันนะจริงๆอ่ะ เธอระวังระวังระวัง โอเค
ฟรี
ปี anniversary
อ๋อ อืม สวยจัง Happy Anniversary สิบปี พามาเดินป่า พี ซี ที
เป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงาน คืออันนี้คือเป็น trail ที่เธอแบบเดินตรงนี้เลยใช่ปะ
อืม ใช่ พามาระทึกความหลัง
แต่ว่าจำไม่ได้
จำไม่ได้
<laughs>
เป้
ก็ว่าเสียงมันมาจากไหนวะ <laughs> ใช่เลย อือหือตองเอ้ย ยาจกชัดๆอะ
อืม แบบกลับหมดเลยแต่ข้าวนะ มีไม่มีตังค์ซื้อกลับ
นี่ทุเรศมากเลยอะ
แบ่งไส้กรอก
ที่มีอยู่ชิ้นเดียว
กินข้าวกับน้ำปลา
<laughs> ก็อร่อยดี
กินข้าวเยอะ <laughs> ขาดข้าวนะ To drop down to the third gear, but now like on the fourth gear I can actually sometimes I can still like add
เมื่อกี้คุณลุงแบบว่าจอดจักรยาน
ชวนคุย เมื่อกี้เขาขับเลยไปแล้วนะ
หรอ
แล้วเขาขับกลับมา
จริงด
เออฉันเห็นแบบเขามาจอดดูแล้วขับไปปั่นอะปั่นอะ
ิ เออ <laughs> โอเค เราจะไปหาที่
อาบน้ำ
อาบน้ำค่ะ
ที่สวนสาธารณะไม่รู้มันจะแย่แค่ไหน
เขาบอกว่า เออ ฝั่งนู้น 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 ข้างหลัง ตรงนู้นจะมีที่อาบน้ำฟรี กลิ่นมาดามหอมชื่นใจแหม
เต่า
สามวันสามวันสี่วันเปล่าวะ
ฮะ
สี่วัน
สี่วันเอง สามคืน สี่วัน วิ่ง
อากาศดีมากเลย
วิ่ง วิ่ง ไม่กล้าอาบ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นแบบเปิดโล่งมีฝักบัวสีหัว อาบโล่งโจ้ง
สู้ดิมัน มัน มัน มันเหม็นแล้วตองมันต้องทำอะไรสักอย่าง แค่อย่าไปสบตาคนอื่นเชื่อฉัน
ไม่กลัวคนอื่นเขาไงแบบไม่มั่นใจในตัวเองเห็นของฉันแล้ว
ตองอันนี้ออกสื่อ อย่าประจานตัวเองให้มากนักไป ไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว อย่าไปมองตาเขา ไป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  สู้ๆ เดินกลับไป สะอาดแล้ว แบบว่ามีพี่ๆ homeless แต่ว่า อ่ะ ห้องน้ำเต็มสองอันเลยเหรอ
อ่า
เขาก็ถอดตรงนั้นเลย แต่ว่าโชคคือคือมีประตูก็ไม่ปิดอ่ะ
อ๋อเห็นหมดเลย
ก็เห็นแบบ
ก็ของฉันก็รวมๆกันไป
อืม
ก็ห้ามทำสบู่ตกก็พอ
อืม ใช้ได้น้ำอุ่นดีต้องต้องต้องกดเหมือนอารมณ์ในทุกสิบวิ
น้ำอุ่นน้ำอุ่นแรงมาก ทุกสิบวิ
กดไปเรื่อยๆ
อ่า
สะอาดแล้วจ้าหอมฉุยเลย
อยู่ได้กี่วัน
สักสี่เพราะทุกอย่างอาบสองรอบสระผมสองรอบครีมนวดสองรอบ ทาครีมโลชั่นเรียบร้อย
มาเอาของ ไม่มีบ้านสั่งของไม่ได้ก็ต้องมาเอาที่ pick up
สแกนก่อน
ทำตัวเหมือนแบบมีสปอนเซอร์อะแต่ไม่มีอืม
เหมือนแกะของขวัญวันคริสต์มาส วันนี้นะคะเราจะมารีวิว สปอนเซอร์เราเองทั้งนั้นเลย ที่ก็ไม่มีจะเก็บแต่ก็ยังซื้อของกิ๊ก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 นี่หูกาต้มน้ำของเรา น่ารัก ดูสิหมอคัสตาร์ดมากเลย
อ่าฝา
อันนี้ของฉัน
เอาไว้ถ่ายอันนี้เลนเลนซูม
เวลาเจอสาวสวยๆ
เอาไว้ถ่ายอะไร
อู้ไทยหมี
ถ่ายหมีสิบแปดร้อยสามสิบห้า
นี่ อันนี้ของฉันทาดาไฟ จะได้ไม่ต้องอยู่ในความมืดเป็น ยู เอส บี มันจะต้องสว่างใช่ไหม
อืม
เพิ่มความโรแมนติกใน van life ของเรา
ไม่จะได้
อะไร
เห็น
มองเห็นเวลาทำกับข้าว ไม่สิ ต้องแบบโรแมนติกด้วย ได้ two in one ไง
โอเค อันนี้ รองเท้าใหม่ นักเดินป่า
ยี่ห้ออะไรคะ ทำไมคุณถึงเลือกยี่ห้อนี้
ไม่รู้เหมือนกันมันสวย
รองเท้าหรอกอะหน้าแกใช่
ว่าตอนเดิน พี ซี ซี ไม่ได้ใส่อันนี้
อืม
บอกไม่ได้เขายังไม่ได้จ่ายตังค์ ติดไฟ
ติดไฟจ้ะ
ช่างไฟประจำคัสตาร์ด
รู้สึกว่ามีหลายหน้าที่จังเลยเว้ย อันนี้ต้องแบบเทคนิคมากเลยนะ
ทำไม
เอายาก เห็นปะล่ะต้องแปะสติกเกอร์ ต้องเล็ง
คืนสุดท้ายใน ยู เอส เอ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  เป็น member นะเว้ย
เออ เอาโต๊ะขึ้นไปข้างหน้าไง เราก็อยู่ข้างหน้านู้นปะ
อ๋อโอเค มันจะเข้าค่าความจริงเหรอ
เอาเลยเขาไปหน่อยก็ได้ โอ้อันนั้นแบบทิ้งรถทิ้งอะไรเลยอะ ฉันว่ามันได้อาทิตย์หนึ่งมันจอดได้อาทิตย์หนึ่งเว้ย
จอดเลยดิ
ระหว่างคันนั้นอะ
Hi, uh, I would like to park overnight at the R V. Yep. Uh, eight. Okay, all right, thank you. All right, bye.
เย้ <laughs> สวยจัง
ดูโพฟรี ฮะ
เฮ้ย โปรเขาเรียกว่าโปรเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ ไม่กลัวแล้วเว้ย
Casino.
รูทีนยามเช้า มากินกาแฟฟรี พก คัพเค้กมากินเอง
มาฟิน จริงก็แบบมาอยู่โรงแรมเขาจริงๆอ่ะแต่คือจอดอยู่ตรงที่จอดรถนอนอยู่ที่จอดรถ
ฟรี มาให้เขาหน่อย
<laughs> ซื้อแล้วดิ
มานะคะทุกคน นอนฟรี
หมด
ปกติป่ะ อ
ปีกติอันนี้ปกติ
ดเนี้ย
นี่โอเคอยู่
โอเค
เสียงมันต่างกันเพราะว่าเขาเอาไอ้ฟิลเตอร์ข้างหน้า
อืม
อะไรปั๊มติ๊กเนี่ย <laughs> ติ๊กออก
ปั๊มติ๊ก เสียงอะไรอีกแล้ววะเนี่ย
มันเลยเสียง มันเลยเสียงดังแต่ข้างหลังมันมีเสียง คัสตาร์ดขี้บ่น
อืม
เสียงเยอะแยะหมด ลองดูไป เฮ้ย
เออเออเออมันหายมันหาย อันนี้แน่ๆอะ
อะไรวะ
มันคืออะไรวะ
power พวงมาลัย power
อืมโอ้ย
จริง มันไปขูดกับตัวรถ
เอาจริงๆนะคนอื่นมันจะรู้ปะวะ
ไม่รู้
ฉันว่าแบบบางครั้งก็ต้องแบบปิดหูปิดตาบ้างอะ
มันต้องฝึกไว้มันเป็น skill กัน
มันไม่ได้ดิแบบมันหูดีเกินแล้วอะไรนิดๆอะไรหน่อยก็ต้องแบบเฮ้ยเสียงอะไรอะ
Head east on West Baker View Road toward Arctic.
เขาจะให้เข้าป่ะแคนาดา เขาจะให้คัสตาร์ดเข้าไหม
แวนคูเวอร์
บี ซี
บีซี
บี ซี บี ซี โอ้แคนาดา So close yet so far.